ที่เราเหลือไว้น่ะพี่น้องจำได้บ่ สาบลาบอยู่ เจ้าเห็นบ่ ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่ ขออนุญาตเอาออกเด้อ ตัวนี้ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า มื้อนี้ฝนตกเด้อพี่น้อง อากาศชุ่มชื่นแบบว่าชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำอยู่หน่อยนึงเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า ก็มีแดดอยู่หลังจากฝนตก เฮาต้องฟ้าวมาเก็บเห็ดที่จ่งไว้ เพราะว่าหยังพี่น้อง ทากำลังเดินทางมาหาเห็ดเราเลยพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝนตกแล้วจังสีซุ่มๆ จังสีเพิ่นออกดีๆ มา พ่อแม่พี่น้องจ้า ฟ้าวเก็บกันเลยจ้ะ เห็ดก็ใหญ่ก็งาม มื้อเดียวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่าลาวใหญ่ขนาดใด ที่เราเหลือไว้น่ะพี่น้องจำได้บ่ สาบลาบอยู่ เจ้าเห็นบ่ ขออนุญาตนะจ๊ะ นี่ ขออนุญาตเอาออกเด้อ ตัวนี้ก็เอาออกซะ ออก หลายอยู่จ้ะ หลายอยู่พี่น้อง เห็ดเยอะมากค่ะ เยอะ ก็ดูจุดนี้ไปก่อนเนาะ จุดนี้ละกะพุ้นนะ สาบลาบอยู่ทางพุ้นเด้อ พาให้เบิ่ง เพีย ขอนที่จ่งไว้นี่ล่ะพี่น้อง ขอนเก่านี่ล่ะเพีย ก็หลายเติบอยู่ บ่ได้มีแค่นี้ มีอีกอยู่จ้ะ ไป เฮาก็เก็บไปเลยเนาะ ไป เดี๋ยว หม่องนี้บ่มีเห็ด เอาออกได้อยู่จังซี่ เดี๋ยวสิหาหม่องตั้งกล้องดีๆ เนาะ เก็บดีๆ นะ เห็ดงามๆ พุ้นนะ ข้างใต้อีกเด้อพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ เอ้ย หมู่เจ้าเบิ่ง จ่งไว้มันก็งามก็ใหญ่จังซี่แล้วเนาะ ก็ใหญ่ก็สวยอย่างนี้แหละ เอาเหลือไว้ พุ้นนะ เอ้ย งามคัก สุดยอดเลย สุดยอดเลย มา ตั้งกล้องแล้ว ตั้งกล้องแล้วก็เก็บกันเลยจ้า พี่น้องเอ้ย เอาตัวนี้ก่อนเนาะ เอาตัวนี้ก่อนเนาะ เราบังเนี่ย เราบังหมู่เนี่ย เอาตัวนี้ก่อน มันถืกฝนเสร็จแล้ว นี่ เห็ดได้ฝน เห็นบ่ จ่งไว้มันก็ เฮาได้มาเก็บงามๆ เห็นบ่พี่น้อง มื้อเดียวใหญ่ได้ขนาดนี้ เห็นบ่ล่ะตัวนี้ ขอนเดียวๆ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เพิ่นออกมาให้เฮาได้เก็บหลายแล้วอะ มันออกบ่ทันสุดน่ะนะ งาม งามสุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง ขาวจูนพูนงามค่ะ มาบัดนี้ มาเอาเทิงๆ กัน กล้องมันเป็นแนวนี้เนาะ เดี๋ยวเด้อพี่น้องจ๋า ขอโทษขออภัย หมุนกล้องผิดสูตร ผิดหลักสูตร นี่มันต้องสูตรนี่เนาะ มาบัดนี้ เป็นชั้นๆ สวยมาก เปื้อนแหน่จักหน่อย ถืกฝน สุดยอดความงามเลยพี่น้องจ๋า ข้อยยืนค่อมขอนสิข้อยละปวดหลัง ข้อยมายืนอยู่จั่งซี้ซะ นี่จั่งซี้เนาะ ได้จะไปยืนค่อมขอนอยู่ มันก็ปวดหลังหั้นแหละ สวย สวยเลยจ้า งามสุดยอด นี่พี่น้องจ้า ตัวนี้เดี๋ยวจกมาให้ดูเด้อ มันไต่ โอ้ย นั่นหล่นซ้ำ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ทากกำลังมา เห็นบ่ ทากตัวน้อยๆ กำลังไต่มาหาเรา เดี๋ยวจกมาให้เบิ่งเด้อ จกมาให้ตักให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห โอ้โห ดูสิคะ <laughs> มันได้ตั้งกล้องแล้ว จกออกมาจังซี่แล้วเนาะ โอ้ย ขาวงามคัก ดูสิคะ นี่พ่อแม่พี่น้องว่าเก็บหลายๆ เก็บซุมื้อ เก็บไปเฮ็ดจั่งใดกิน โอ้ย พี่น้องเอ้ย มื้อวานก็โทรให้เอื้อยเพิ่นมาเอา โทรให้เอื้อยคนฮู้จักคนไทย เอาไปแบ่งให้อันเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานปลาเนาะจ้ะ ให้เอาไปแบ่ง โอ้ย นี่ โอ้ย งามขนาดเลย เหลืออีกดิ ช่อหนึ่งมันหล่นอยู่ นี่แหมพี่น้องเบิ่ง หมู่เจ้าเบิ่ง ป๊าด สิงามคักแท้ นี่ สามช่อเนี่ย ดูดิ สามช่อเนี่ย สุดยอดความงามเลยเนาะ อุ้ย สุดยอดไปเลย เอาไปแบ่งกันกิน แพท โถ่ โอ้ย มันกินบ่เบิดดอกแพทนั่นพี่น้องเอ้ย แต่ว่า MADAM HED มีหน้าที่เก็บเห็ดงามๆ ให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม ก็เลยต้องมาเก็บให้ชม เฮ็ดกินมั่งเป็นบางคราวเนาะ เฮ็ดกินน่ะเฮ็ดกินตลอด แต่ว่าเฮ็ดลงคลิปน่ะ เป็นบางครั้งบางคราว ทำกินน่ะทำกินอยู่ตลอด กินแต่เห็ดจนเบื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย แบ่งปันคนอื่นกินนำแหน่เนาะ นี่จ้ะ ไป เดี๋ยวไปชมกันต่อเด้อ บ่ทันเบิดนะคะ ยังไม่หมดนะคะ นี่เห็นบ่ เอามีดมานี่เบิ่งหน่อยๆ สิขึ้นอีก โอ้ย พี้อีกเด้อพี่น้องเอ้ย นี่อีกจ้า นี่ ถ้ามันงาม พู้น ส่องดีๆ เบิดละไป เดี๋ยวเอามีดมาตัดเอาตัวนี้ จั่งแม่นอยากหล่นคัก เก็บเอาก่อน น้อยๆ แน่ๆ หล่นก็ได้ เสียดายเนาะ พุ้นน่ะ เห็นบ่ ทากลาวกำลังกินอยู่น่ะ เห็นบ่ พุ้นน่ะ ทากกำลังกินเห็ด ฮอยเห็ดที่มาดามตัดออกไป เห็นบ่ โตทากลาวกินอยู่พี่น้องเอ้ย ขออนุญาต เดี๋ยวตัดขาที่เก็บมาเมื่อกี้นี่ใส่กะต่าก่อนเด้อ นี่จ้ะ นี่เอาเลยเนาะ เอาเลย เอาเลย โอ้ย ตัวนี้แหม โอ้ย เอาออกก่อน ปัดออกก่อน นี่ น้องจ๋า อ่อนๆ งามๆ เลยเนาะ มือเก็บอยู่หม่องหนึ่ง กล้องอยู่หม่องหนึ่ง คักเติบอยู่ดอกมาดามเอ้ยเจ้า โอ้ย เห็ดในกะต่าซะมาคืองามแท้พี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ่นน่ะ อีกฝาหนึ่ง อีกจุ่มหนึ่งอยู่พี้ โอ้ย นะ เดี๋ยวดึงมาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ มันแหย่กันขึ้นอยู่นำไม้แหม เออ ได้ นี่ งามขนาด นี่คุณนะ สวยจริงๆ ค่ะ สวยมาก นี่อีกจ้า ค่อยดึงเอา นั่น นะ ค่อยๆ ก็ยังหล่นอยู่นะ เจ้าก็ได้ เอ้ย นั่น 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 หล่นถิ่มเบิดแล้วข่อยเอ้ย โอ้ย เห็ดงามๆ ข่อยมาดามเอ้ยเจ้า เห็ดบ่สวยเลยนะ ทากตัวน้อยๆ เห็นบ่ กำลังมา แดดมาแล้ว โอ้ย พุ้นทากเต็มขอนอยู่ ถ้ามาดามบ่มามื้อนี้นี่ บ่ได้กินดีแท้ โดนทากกินหมดเลยจ้ะ เบิ่ง มาดามดึงออกมา อันเห็ดแล้วซี่ฮูเข้าไป <laughs> เห็นไหมพี่น้อง นี่เบิ่งเพิ่นซี่ฮูเข้าไปอยู่จั่งซั้นไหม แพทดึงออกมาเมื่อกี้ เห็นบ่พุ้นน่ะ โอ้ย ฮากแล้วแหม พุ้นน่ะ ก่อนจะไปตัดขา นี่ โอ้ย ดึงจนหัวสั่นหัวค้อนพี่น้องเอ้ย อยู่ในจุดที่ตั้งกล้องบ่ได้อะนะ ก็ต้องดึงเอาแบบนี้ล่ะ งามคือเก่าหั่นล่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ก็สวยก็หยังอยู่จ้า ลองเอามีดหั่นเบิ่งดู ตัวนี้คืองามแท้ ย่านหล่น หล่น หล่นก็จะเปื้อนไม่สวยนะ เพราะว่าเห็ดเนี่ย น้อยๆ โอเค ได้แล้ว พุ้นน่ะ โพดโพเนาะเจ้าเนาะ งามหลาย นี่ สวยอยู่จ้า โอ้ ตัวนี้คือหน่อยคักแท้นี่ฮะ เอาจักหน่อย นี่อีกพ่อแม่พี่น้องจ้า ฝั่งนี้ก็เยอะอยู่ สวยอยู่จ้ะ โอ้ย นั่น ว้าย พี่น้องเอ้ย อิ้ว ให้ข่อยหัวตะของแหน่เด้อ เพิ่นกำลังสิเอนเตอร์เทนพ่อแม่พี่น้อง กล้องเพิ่นล่มจ้ะ เบิดปีซีสาด ตั้งกล้องได้ แต่ก็หัวสักหัวขวมคือเก่า บ่สมดุลจักหม่อง แต่ก็ดีเนาะ มันได้ตั้งได้จั่งซี้แหมพี่น้อง เห็นบ่ เจ้าก็ได้เบิ่งงามๆ พุ้นน่ะ โอ้ย สุดยอดเลยพุ้นน่ะ ความงามของเห็ดมาดามเนาะ เด้อ ตัวนี้ เบิ่ง จ้า เบิ่งความงามของเรา อีกรอบเถอะเด้อ ต้มยำน่ะ เฮ็ดหยังก็แซ่บเบิดนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย แนวเห็ดมันสดเนาะ พุ้นน่ะ อุ้ย อ่ะ หล่นแหน่ก็ซ่างแล้วเถาะ ให้ทากเพิ่นกินนำแหน่ หล่นไปก็ได้ ในพื้นเนาะ ลาวกำลังย่างมา ลาวกำลังคลานต่อยๆ มา สิมากิน เบิ่งฮอยเพิ่นขึ้นพี่น้อง มาเอาฝั่งนี้บัดนี้ เออ แมง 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 แมงตัวนี้ ตัวนี้กินนี่ แมงตัวนี้ก็กิน ไปโทษแต่ทากบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ย้ายมาเอาฝั่งนี้มั่งจ้า แต่ละฝาคืองามแท้ โอ้โห <laughs> ออกมาเป็นพวงเป็นยวงเป็นใยเลย โอ้ แตก กรอบกรอบ เอ้ย นั่น เอ้ย หล่นไปพุ้น ต้องข้ามไปเอาอีกบัดนี้ งามปานนั้น <laughs> บักอย่างงามหนึ่งบ่เอาบ่ได้เด้อพี่น้อง เจ้าเห็นช่อเทิงๆ นี่บ่ ช่อนี่คืองามคักแท้ พุ้นน่ะ โอ้ หมู่เจ้าเบิ่ง เห็นบ่ งามบ่ สุดยอดความงามเลย เดี๋ยวมาปรับมาให้อยู่ในโหมดแบบปกติ นี่ เบิ่งคักๆ งามบ่ งามคักบ่ พุ้นน่ะ เบิ่งเห็ดมาดามพุ้นน่ะ ในกะต่านั่นน่ะ เห็นบ่ นี่ สุดยอดไปเลยค่ะ สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ สวยมากเลยค่ะพี่น้องขาเนาะ งามแฮง ไม่มีวันไหนไม่สวยเนาะ นี่ สุดยอดอีหลีเลย ยังไม่หมดนะจ๊ะ ยังมีอีกขอนหนึ่งเด้อ <laughs> จ้ะ เจ้าเห็นเห็ดนำมาดามบักสิว่างามพุ้นน่ะ งามคักบ่ งามสุดยอดเนาะ สดๆ เลย เคาะออกนะ จ้ะ สองช่อนี้เหมือนดอกไม้เลย โอ้ จะแม่นเจ้างาม โอ้ จั่งใดดี <laughs> เดี๋ยวหาลายก่อนพี่น้อง หาลายตัดก่อน นี่ ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว พุ้นน่ะ อุ้ย สุดยอดอีหลีเนาะ พี้อีกพี่น้องจ้า เห็นบ่ จ่งไว้มันก็ได้มาเก็บแม่นบ่ คันลาวยังอยู่ ถ้าลาวทากบ่เล่นก่อน <laughs> นี่เบิ่งติล่ะ จ่งไว้อีกคือเก่าหั่นน่ะ บ่ได้มาเล็มเนาะ สวยมาก อุ้ย โหดโพ ไม่มีวันไหนฉันจะไม่เต็มนะจ๊ะ พุ้นน่ะ เบิ่ง แต่สิบอกว่าเมื่อกี้นี่ปิดกล้องเก็บเห็ด เห็ดบ่ได้เก็บจากต้นเด้อจ้ะ เห็ดเหี่ย <laughs> ทำเห็ดเหี่ยจ้ะ งามขนาดเลย สวยๆ น่ารักมากเนาะ พี่น้อง ก็คือเป็นตาฮักแท้นี่ ล้นอีกแล้วจ้ะ ล้นแล้ว ล้นแล้ว เบิดละไป บ่ทันเบิดเด้อ เพิ่นเห็นอีกอยู่ เห็นบ่นี่พี่น้อง เพิ่นกำลังกินน่ะ เห็นบ่ น่ะ เพิ่นกินจั่งซั่นเด้ นั่นน่ะ เพิ่นกินน่ะ เพิ่นกิน แบ่งกันกินซะ เด้อ ข่อยเอาจักหน่อย ข่อยบ่เอาหลายดอก กำลังอ่อนๆ เห็ดอ่อนๆ ให้ลาวกินนำพี่น้อง เนาะ ให้เพิ่นกินนำแหน่ อันนี้จ่งไว้ให้เพิ่นกินซะ เฮาได้หลายแล้ว แบ่งกัน แบ่งปันกันกิน อันนี้น้อยๆ แน่ๆ จ่งไว้ให้ลาวซะ หมานจริงๆ หมานจริงๆ เอ๊ะ หล่นลง พุ้นน่ะ ทากลาวเกาะกินอยู่ตัวนี้ มือไปถืกทากหล่นปุ๊บบัดหนึ่งพี่น้องเอ้ย งามเลย เอ้ย นั่นเห็นบ่ สิบ่ให้ถืกกะถืกคือเก่าหั่นละ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เอาเลยล่ะ เปิดเอาโลดล่ะ แล้วเราก็สิหล่นอยู่แล้ว พุ้นน่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> สาบลาบอยู่ นั่นน่ะทากเอ้ย ข่อยขอก่อนเด้อ แต่คือน้อยแท้ล่ะ หึ น้อยบ่น้อย จ่งไว้กะทากเล่นเบิดคือเก่าหั่นล่ะเนี่ย เพราะว่าทากลาวกำลังเดินทางไปแหม เอาเลยล่ะ ก็ที่จ่งไว้ก็มีอยู่เด้อ ที่จ่งไว้ไปกินเด้อ ว้าย เสียว เสียวทาก <laughs> ขโมยทากกินแล้วจ้า โอ้ย พอแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ที่เหลือกะน้อยๆ แน่ๆ นี่หลายคักนี่ คันทากบ่กินเบิด เฮาก็สิได้มาเก็บอีกอยู่ดอก คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ มาดูความหมานของเรา เห็ดสวยมากค่ะพี่น้องค่ะ แบบสวยเลยอะเนาะ นี่ หมานหมานหล่นกะต่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง เจอกันคลิปหน้าจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ที่มีให้ MADAM HED MUSHROOM Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็ MADAM HED MUSHROOM นะคะ แฟนเพจเด้อพี่น้องจ้ะ นี่จ้ะ ไปละจ้ะ เจอกันคลิปหน้า แล้วนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบายนะคะ หมานแฮง